สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ พบกับช่องมณี channel นะคะ เหมือนเช่นเคยทุกวันนะคะ วันนี้ก็มาพบปะกับท่านผู้ชมนะคะ เอฟ ซี นะคะ ทุกๆท่านนะคะ เหมือนเช่นเคยนะคะ คิดถึงนะคะ คิดถึงทุกวันค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ อ่าสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่ รอนะคะ รอตัวเลขกับพหัส channel นะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะในวันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินีจะลงให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะแอดก็ขอฝากช่องนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกับท่านผู้ชมนะคะ ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องมณี channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะคะแอดมณีก็จะสรรหา คลิปดีๆนะคะ แล้วก็ ตัวเลขเด็ดๆนะคะ มาฝากกับท่านผู้ชม เหมือนเช่นเคยทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยโทรไปหาพหัสกันนะ เพราะว่าแอดมณีกับพหัส channel นะคะ ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แอดมณีก็อยู่ที่สุรินทร์นะคะพหัส channel ก็ไปอยู่ที่สกลนครนะคะ อยู่กับ แม่นะคะกับพ่อนะคะ ที่สกลนครนะคะ เดี๋ยวแอดมณีก็จะ โทรถามนะคะ ให้กับท่านผู้ชมนะคะ ว่าได้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ เอฟ ซี รอเยอะมากเลยนะคะ ได้วันนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวรอนะคะ เดี๋ยวแอดมณีจะ โทรถามให้นะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดมณีนะคะ จะโทรไปหาพหัสนะคะ รอแป๊บค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวโทรไปก่อนนะคะ โอ้ยเผ็ดเผ็ดค่ะท่านผู้ชมคะเผ็ดมากกินส้มตำค่ะ
สวัสดีครับผม
จ้าติดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพหัส
สวัสดีครับ
จ้า เอฟซีรอ
ครับผม
เอฟ ซี รออ่าเลขสูตรคำนวณของพหัสนะคะ
อ๋อครับผม
เยอะเลยค่ะ วันนี้ได้ ก็เลยโทรมาหาได้หรือยังคะ
อ๋อ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
อ๋อได้แล้วเนาะ
ก็ผมอยากบอกก่อนนะว่าบางบางคนคอมเมนต์ว่าพระหัตถ์ทำไม ไม่อยู่บ้านเดียวกันกับมณีหรือมมณีหรือ อยู่ด้วยกันครับ แต่ผมมาทำงานที่จังหวัดสกลนครครับ ครับเนาะ เออก็ประมาณนี้แหละครับผม ได้แล้วครับเลขครับผมได้แล้ว
อ่ามณี channel ก็เหมือนกันค่ะพหัสกับมณีทำไมไม่อยู่ด้วยกันค่ะเขาเวียนมานะคะ <laughs> จ้ะก็ต่างคนก็ต่างทำงานนะคะ
ครับผมครับ ก็ ก็ ให้แปดห้าครับผมแปดห้า
แปดห้าใช่ไหมคะ
ครับผมแปดห้าแล้วก็เจ็ดห้าครับ
แปดห้ากับเจ็ดห้านะคะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะคะ จดเอาไว้ก่อนนะคะ เตรียมสมุดปากกาเลยนะคะ ทันหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม แปดห้าเจ็ดห้าแล้วก็หกเจ็ดครับ
หกเจ็ด
ย้ำอีกทีครับแปดห้าเจ็ดห้า
มี
แล้วก็หกเจ็ดเก้าเจ็ดครับ
จ้ะมีกี่หางคะ
มีมีสี่คู่ครับผม
มีสีคู่สีหางเนาะ
ใช่ครับ
จ้ะ
มีสี่คู่ครับ มีทวนอีกทีครับแปดห้าเจ็ดห้าหกเจ็ดเก้าเจ็ดครับ
ค่ะพหัสก็ถูกมากี่งวดแล้วคะนี่
ถูกมาตั้งแต่ ตั้งแต่งวดที่ว่ามันออกห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้าแล้วก็ห้าหนึ่ง แล้วก็สี่ศูนย์ แล้วก็สี่หกครับ
เนาะงวดที่ผ่าน
งวดนี้งวดที่หกแล้วครับงวดนี้ก็ประมาณงวดที่หก ห้างวดแล้วครับงวดนี้ก็งวดที่หก
ห้า อ่าห้างวดแล้วเนาะอันนี้คือ
ครับผม
ให้ให้งวดนี้ก็เป็นงวดที่หกเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ได้เยอะไหมคะ
ได้ไม่เยอะครับไม่เยอะได้ไม่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ พอพอใช้เนาะ
ครับพอใช้ครับพอได้ใช้
จ้ะ ไม่ส่งมาให้แอดมณีบ้างคะ
<laughs>
<laughs> แอดมณี
ส่งครับ
อาพหัส channel นะคะถูกถูกเลขนะ
แอด แอดวันนี้ก็ถูกเหมือนกัน
แอดอ่าพหัสถูกเลขนะคะไม่แต่แอดมณีไม่ได้ไม่ได้นะคะค่าเลขกับพหัสนะคะท่านผู้ชม
ครับผม อ่า
<laughs>
เห็นถูกอยู่ไม่ได้เลยครับเห็นถูกอยู่นะ
ก็
เห็นถูกอยู่
ก็ถูกอยู่ค่ะ ถูกแล้วก็ไม่ส่งให้บ่ค่ะ
จะส่งให้จะส่งให้ครับ
อ๋อ
<laughs> นั่นแหละครับผมก็
<laughs>
คนใหม่หนึ่งรอบนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการรับฟังนะครับผมเพราะว่า ตัวเลขบางครั้งมันหลายที่หลายทางไม่ตรงกันนะครับก็ผมก็ให้เลขของผมไปแค่สี่คู่ก็ผมมี แปดห้านะครับแล้วก็ เจ็ดห้าครับผมแล้วก็หกเจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ดครับผม ผมให้เน้นนะครับเน้นก็ แปดห้าครับผม แปดห้าคน
เน้นแปดห้าเนาะส่วนมากนี่ส่วนมากนี่จะออกบนหรือล่างคะ
ครับ ส่วนมากออกล่างครับผมออกล่างส่วนมากออกล่าง
ออกล่างเนาะ
ครับผมไปเล่นบนล่างได้ครับผมเล่นบนล่างได้
เล่นบนล่างด้วยเนาะเพื่อเผื่อกันเอาไว้ค่ะ
ครับผมเพราะว่าเผื่อไว้ครับเผื่อไว้
จ้ะ
ครับผมก็ประมาณนี้แหละครับเพราะว่า ก็เล่นบนล่างก็ดีครับเล่นแปดห้าห้าแปดแล้วก็ เจ็ดห้าห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับเพราะว่า
กลับไปกลับมาเนาะ
เล่นกลับไปกลับมาจะดีกว่าครับ
ใช่ค่ะกันไว้เนาะ
ถ้าสำหรับสำหรับใครไม่ชอบนะครับใครไม่ชอบก็ตัดเล่นได้ครับผม ใครชอบตัวไหนตัดเล่นได้ครับเพราะว่ามีสี่ตัวครับ
จ้ะ
อ๋อครับผมก็
ชอบชอบตัวไหนก็ อ่ารีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ
ครับผมรีบหาซื้อไปเลยครับลอตเตอรี่ครับเริ่มขายแล้วครับที่บ้านก็เริ่มขายเห็นเจ๊แดงก็เริ่มเจ๊แดงก็เริ่มเก็บไว้หมดแล้วครับลอตเตอรี่เยอะแล้วนี่
อ๋อ บอกพระ
เจ็ดหกหกเจ็ดครับผม
พหัสซื้อหรือยัง
ผมก็ซื้อไว้แล้วครับผมผมซื้อไว้แล้วนะครับเลขครับผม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 ก็ไปปล่อยคลิปครับผม
อ๋อ ซื้อแล้วค่อยปล่อยคลิปใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมผมหาซื้อไว้ก่อนแล้วครับปล่อยคลิปครับเพราะว่าบางคนถามว่าพหัสทำไม
อ๋อ
ลงคลิปช้าจังผมก็ต้องซื้อไว้ก่อนครับก็ค่อยปล่อยคลิปทีหลังครับ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าผมปล่อยก่อนบางครั้งผมก็หาซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่าบางครั้งก็เป็นเลขอั้นครับ
ใช่ค่ะ ก็ซื้อไว้แต่เนิ่นๆเนาะ
ครับ
เพราะว่ากลัวจะเป็นเลขอั้นนะคะ เพราะว่ามันตรง
ใช่ครับผมต้องผม
มันตรงกันหลายที่อยู่ค่ะเนาะดูในช่อง YouTube ในคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันมัน
ครับผม ประมาณนี้แหละครับเพราะว่า อย่างบางครั้งก็ปู่สี่ศูนย์นะผมก็ได้นานแล้วนะแต่ผมยังปล่อยเฉยๆนะครับเจ๊แดงยังปล่อยคลิปเฉยๆ
อ๋อ อ๋อ
ผมต้องรอ เลขเปิดก่อนลอตเตอรี่เปิดก่อนไปหาซื้อไว้ก่อนก็ปล่อยคลิปให้คนดูซื้อเอาเพราะว่าบางครั้งเราได้เลขตัวเลขมาแล้วเราก็จะไปหาซื้อเราเองก่อนแล้วก็ปล่อยคลิปให้แฟนคลับดูนะครับผม
จ้ะ จ้ะ อันนี้ป่ะ
เพราะว่า บางครั้งถ้าเราปล่อยก่อนนะมันก็อั้นก่อนอย่างนี้นะบางครั้งเลขก็ดังมา
ใช่
อย่างเลขปู่สี่ศูนย์เนี่ยก็ปล่อยคลิป บางครั้งก็จะอั้นไปก่อนเพราะว่าปล่อยคลิปเร็วกว่านี้เพราะว่าอยากให้แฟนคลับทางช่องมณี ก็อยากให้ไปไปหาซื้อไว้ก่อนครับ
เนาะ
กับเลขปู่สี่ศูนย์บอกเลยครับผมเลขปู่เลขปู่สี่ศูนย์เนาะเก็บไว้ด้วยครับ เลขปู่สี่ศูนย์จะบอกไปเลยคลิปเดียวกันครับ จดไปเลยยัง
อ่า
แล้วก็เลขปู่สี่ศูนย์นะครับมี มี ห้าเจ็ดครับ
ห้าเจ็ด
แล้วก็มีหกเจ็ดครับเออไม่ใช่เจ็ดหกครับเจ็ดหก
ตรงนี้ไม่ ไม่ได้จดเลยเพราะว่าปากกาอยู่ตรงไหนไม่รู้นี่
จดไปเลยครับเดี๋ยวหาปากกาจดไปเลย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวค่ะ
ไปทำ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผม ครับผมครับ
หาเจอแล้ว มีตัวไหนบ้างคะ
เลขปู่สี่ศูนย์มี ห้าเจ็ดครับ
ห้าเจ็ด
เจ็ดหกครับ
เจ็ดหก
ครับแล้วก็แปดหกครับ
แปดหก
แล้วก็สองหกครับ
สองหก
ครับผม เลขปู่เลขปู่สี่ศูนย์นะครับก็ตรงกับเลขผมสองตัวครับผมก็มีเจ็ดห้ากับหกเจ็ดครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผมก็แต่ปู่แต่ปู่สี่ศูนย์ให้มาเน้นมาที่ให้มาสี่ตัวใช่ไหมครับห้าเจ็ด
จ้ะ
ห้าเจ็ดเจ็ดหกแปดหกสองหก ปู่สี่ศูนย์ให้เน้นมาหกเอ่อเจ็ดหกตัวเดียวครับเน้นตัวเดียวแล้วก็ที่เหลือตัวรอง
จ้ะ
ครับผมก็ประมาณนี้แหละครับผมเนาะเพราะว่า ก็อยากให้แฟนคลับทางช่องมณีนะครับได้ถูกเลขโดยเบอร์ด้วยกันครับผมเพราะว่าทุกอย่างที่ผมพูดไปนะครับเพราะว่าให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อครับผม นะครับ
ได้ยังไงก็บอกอย่างนั้นนะเนาะ ผิดผิดถูกเราก็ไม่รู้นะคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
เพราะว่า อ่าเอามาเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะที่ได้รับชมรับฟังนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะ เราก็อยากให้ถูกอะเนาะ
ครับ ครับผมเป็นแนวทางครับเพราะว่าเดี๋ยวผมย้ำก่อนนะครับเพราะว่าเลขผมตรงกับเลขปู่สี่ศูนย์สองคู่ครับผมมี
จ้ะ ห้าเจ็ด
เลขผมเลขผมได้เลขผมได้เจ็ดเอ่อหกหกเจ็ด แล้วก็เจ็ดห้าของผมนะแล้วก็ แปดห้าไม่ใช่ของผมหกเจ็ด หกเจ็ดแล้วก็ เจ็ดห้าแปดห้าแล้วก็เก้าเจ็ดผมเน้น แปดห้านะครับส่วนของปู่สี่ศูนย์นะครับผม ปู่สี่ศูนย์มี ห้าเจ็ดครับผมหก ห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดหก แล้วก็แปดหกแล้วก็ สองหกนะครับ ปู่ให้เน้น เจ็ดหกนะครับ
เน้นเจ็ดหกใช่ไหมคะ
ครับผมก็ตรงกับเลขผมเหมือนกันครับแต่ผมไม่เน้นเจ็ดหกนะครับ
อ๋อเน้นเจ็ดหกพหัสจะเน้นแปดห้าเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ สำหรับท่าน
ก็
ผู้ชมนะคะ เอฟ ซี นะคะมาว่า จัดฉากแสดงนู่นนี่นั่นก็ก็ถือว่าไม่ใช่นะคะเพราะว่า
ไม่ใช่นะครับเพราะว่าต้องโทรคุยกันครับเพราะว่าผมทำงานอยู่ที่สกลนครครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ
ผมทำงานอยู่ที่สกลนครกับบ้านเม็ดบ้านเจ๊แดงครับเดือนสกาวเนาะเพราะว่าผม ผมลูกชายเจ๊แดงต้องกลับไปกลับมาครับบางครั้งก็กลับบ้านบ้างบางครั้งก็มาที่บ้านสกลนครครับผม
จ้ะก็ไปทำงานที่นู่นนะเนาะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่า ก็ต้องไปทำงานต้องเข้าใจนะคะท่านผู้ชมคะแอดมินีก็ยังเข้าใจนะคะ
ครับผมก็
เนาะ
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้แฟนคลับทางช่องมณี channel ก็ร่ำรวยเงินทองนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเพราะว่า ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับผมเพราะว่าไม่อยากให้ซื้อเยอะครับผมก็ซื้อตามกำลังตัวเองนะครับเพราะว่า ถ้าเราซื้อเยอะแล้วเราไม่ถูกมาเราก็เป็นทุกข์นะครับผม
ใช่ค่ะ ซื้อพอประมาณเนาะ
ครับผม
ซื้อซื้อแค่พอได้ลุ้นนะคะไปกับเขานะคะ
ครับผม
ค่ะแอดมินีก็ลดลงเหมือนกันนะคะ พอเราทุ่มเยอะไม่ออกค่ะพอเราซื้อน้อยๆออกค่ะท่านผู้ชมก็ถือว่าดวงดวงเรามีแค่นี้เนาะ
ครับผม ครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็
ค่ะ
ฝากช่องด้วยนะครับผมช่องมณี channel ครับผม
จ้า
ครับผมครับ
ขอบคุณมากๆนะคะพหัส channel นะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ